ตอนนี้ก็ขับมาถึงนะครับเส้นทางที่ ไต่เขาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเป็นทางเข้าบ้านนะครับก็ จากเมื่อเช้านะครับที่ขับขึ้นเนินขึ้นเขาแบบไม่ชันมากนะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับไปอยู่ที่ประมาณ 89 90 91 นะครับ ตอนนี้นะครับ ลดลงมาเหลือ 81 82 83 นะครับเท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ย ก็คือไต่มาสักระยะก็ยังอยู่ที่ 83 นะครับ เดี๋ยวน่าจะขึ้นแบบอาจจะขึ้นไปถึง 84 85 ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เนี่ยพูดถึงปุ๊บก็ขึ้นมา 84 เลย นะครับ ก็เส้นทางตอนนี้ก็จะใช้ความเร็วไม่ได้นะเพราะว่าโค้งเยอะแล้วก็ขึ้นเขามองไม่เห็นรถที่สวนมาด้วยนะครับ ก็ถนนก็มีหลายทางนะครับ ก็ขับตามปกตินะครับอย่าเร็วมาก มี 85 นะครับมี 85 แล้ว เรามาดูกันนะว่ามันจะไปหยุดที่เท่าไหร่นะครับอ๋อแล้วก็ลงมา 84 นะครับ 85 แล้วก็ลงมา 84 นะครับอาจจะเป็นเพราะว่า บริเวณนี้ฝนกำลังจะเริ่มตกนะครับมันไม่มีลมนะครับ ก็จะมีลมที่เฉพาะรถปะทะที่รถวิ่งนะครับ นี่นะฮะ 85 นะครับแล้วเดี๋ยวก็ลงมา 84 ก็มาดูกันคร่าวๆนะอันนี้เป็นทางขึ้นเนิน ซึ่งปกติ เวลาขับตรงนี้เนี่ยครับขับปกติเมื่อก่อนที่ผมเคยสังเกตนะครับมันอยู่ประมาณ 93 ความร้อนนะอยู่ประมาณ 93 92 นะครับเนี่ยขึ้นลงอยู่ประมาณ9 92 93 ขึ้นลงไปมาอยู่ประมาณนั้นนะครับ ลงมาเหลือ 85 ก็ถือว่าเย็นลงเยอะพอสมควรนะครับ86 เมื่อกี้ขึ้นเนินชันนิดนึงนะ นี่นะครับแล้วก็ลง 85 นะครับก็ดูแล้ว ค่อนข้างเสถียรนะครับเท่าที่ดูตั้งแต่ขับมานะครับขับมา ประมาณ40กว่ากิโลเมตรละนะครับ ก็ดูแล้วอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ย86 ครั้งแรกนะครับตั้งแต่ออกจากศูนย์มานะครับเพิ่งเจอ86ก็ตอนขึ้นเขา มี87ด้วยนะครับ โอเคมี88อีกโอ้โห แสดงว่ายังไงนะครับยังไง นะครับยังไงนะครับมีถึง88นี่ยังไงนะ แล้วก็ลงแล้วนะครับ87 87 88นะครับ นี่นะ ก็ไม่ถึง90อยู่แล้วนะดูผมคิดว่าคงไม่ถึงหรอก90เพราะว่า วาล์วน้ำมัน เปิดเร็วกว่าเดิมนะครับของเดิมมันเปิดที่82ของใหม่มันเปิดที่76นะก็ต่างกัน6องศา นะครับซึ่งก็สัมพันธ์กับ ความร้อนที่ลดลงนะก็จะจากปกติครับอยู่ประมาณ92 93นะครับนี่ก็เหลือ86 87นะครับก็ถือว่าสัมพันธ์กันนะ9 8 6 8 7 8 8ก็ยังถือว่าโอเคนะครับนี่นะ เพราะว่ามันเป็นทางขึ้นเขาไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วรถก็ใช้ความเร็วไม่ได้ ความเร็วอยู่ที่20กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเองนะฮะ นะครับก็นิ่งอยู่ที่86 87 88นะครับ เดี๋ยวข้างหน้าลงเขาแล้วนะครับก็ลงเขาก็คือทางที่ขึ้นมาเมื่อเช้า นะครับไต่ระดับลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูพอยกคันเร่งแล้วก็ปล่อยไหลลงเขาเนี่ย มันจะประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ลงเขาก็เลี้ยงเบรกรออย่างเดียวนะครับ นี่นะ ยังไม่ลงนะครับยังค้างอยู่ที่88นะครับ ลงแล้วนะครับ87นะครับ86แล้วนะครับ86แล้ว มีเร่งต่อนิดหน่อยนะครับ85แล้วนะครับ นี่ครับก็ถือว่าลงไวพอสมควรนะ เมื่อกี้ตอนผมขับมาถนนสี่เลนที่ใช้ความเร็วประมาณ100 110เนี่ย อุณหภูมิหม้อน้ำลงไปถึง78นะครับแต่ตอนเมื่อกี้ฝนมันตกด้วยนะครับ ลงไปถึง78นะครับตอนนี้เหลือ84นะครับ83นะโอ้โหลงไวอยู่นะฮะก็คือปล่อยไหลมีแตะคันเร่งนิดหน่อยส่งบางช่วง เรามาดูกันว่ามันจะลงไป ประมาณเท่าไหร่นะครับแต่ผมรู้สึกว่าอุณหภูมิหม้อน้ำของ Camry เนี่ยจะค่อนข้างสวิงนะครับ ตั้งแต่ใส่วาล์วน้ำเดิมนะ81แล้ว เนี่ยนะมันก็ ผมว่าอุณหภูมิ ที่ผมอยากให้เป็นนะของเครื่องยนต์อันที่ผมอยากให้เป็นนะไม่เกี่ยวกับวิศวะนะ ผมว่าควรอยู่ประมาณ82 83ไม่เกิน85นะครับ เพราะว่าพอรู้สึกว่าพอมันเกิน85เนี่ยรู้สึกว่ามันจะสูงไปหน่อย นะครับแต่มันก็ต้องอ้างอิงตามหลักวิศวกรนะครับถ้าเรามาดัดแปลงก็ต้องยอมรับกับผลที่ตามมา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะก็ต้องยอมรับนะครับเพราะว่าเราเป็นคนทำเองนะครับ ก็ถ้ามันจะพังเพราะว่าผมเปลี่ยนวาล์วน้ำก็ช่างมันแต่ครับผมก็ ปล่อยมันไปนะก็ทำการซ่อมเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนอะไรก็ค่อยว่ากันนะครับแต่ ให้มาขับอุณหภูมิให้ขับรถเก๋งรถยนต์นั่งแล้วอุณหภูมิหม้อน้ำ90กว่านะผม ไม่สบายใจจริงๆนะครับใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือ ตามความคิดของผมนะครับ ให้ขับรถยนต์นั่งรถเก๋งอุณหภูมิหม้อน้ำขึ้นมา92 93ขึ้นเขาชันๆหน่อยไป97 98ไม่ไหวจริงๆนะเฉียด100นะไม่ไหวจริงๆทำใจไม่ได้นะ นะฮะลงเขามาเหลือ80นี่นะครับนี่ก็คือปล่อยเนี่ยถนนใหม่เลย เดี๋ยวมีเร่งส่งนิดนึงนะครับโอ้ยางมะตอย นะครับ เดี๋ยวรอรถสวนไปเราเร่งส่งกันหน่อยเพราะว่าทางเบี่ยง 80 อยู่นะครับยัง 80 อยู่ ก็ถ้าอยู่ในระดับนี้ผมโอเคนะขึ้นเขาแล้วก็ขึ้นมา 87 88 นะแต่พอยกคันเร่งลงเขาปุ๊บกลับมาเหลือ 80 82 83เนี่ยผมรู้สึก โอเคนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เขายังลาดยางไม่เสร็จนะครับ นี่นะก็ยังทางเบี่ยงอยู่ ก็ชะลอชะลอหน่อยขี้เกียจล้างยางมะตอยนะครับ เนี่ยนะครับก็ 81 ก็ดูแล้วค่อนข้างเสถียรละ นะครับถ้าไม่ขึ้นเขาถ้าเป็นทางราบทางอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ประมาณเนี้ยครับ 80 81 82 ก็ถือว่าโอเค ก็เดี๋ยวก็ลองใช้สักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็เช็คพวกน้ำหล่อเย็นดูว่าต้องเติมอะไรเพิ่มเติมนะครับ โอเคสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมก็ไปเปลี่ยน ตัววาล์วน้ำมาเรียบร้อยนะครับก็ได้ของแถมมาด้วยนะครับก็คือ ถ่ายน้ำมันเกียร์ไปด้วยนะครับลวดถ่ายน้ำมันเกียร์ไปด้วยเพราะว่ารถคันนี้ใช้มา1 ปีแล้ว นะครับ ก็ถ่ายน้ำมันเกียร์ไปครั้งหนึ่งนะครับครั้งนี้ก็ครั้งที่2ตั้งแต่ซื้อมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรายจ่ายนะครับให้เพื่อนๆดูรายจ่ายกันว่าผมจ่ายอะไรไปบ้างนะครับ กำลังหยิบบิลอยู่นะครับ นี่นะครับนี่คือรายจ่าย ก็จะมีค่าแรงนะครับค่าแรงก็มี2ส่วนนะค่าแรงถ่ายน้ำมันเกียร์ นะครับ450 บาทแล้วก็ค่าแรงเปลี่ยนโอลิง แล้วก็เปลี่ยนวาล์วน้ำนะครับ360 บาทนะครับ แล้วก็จะมีเช็คปกตินะเช็คช่วงล่างเช็ค ระบบไฟนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับค่าใช้จ่ายนะครับก็จะมีค่าน้ำมันเกียร์นะครับ 1,355 บาทนะครับแล้วก็ น้ำยาหม้อน้ำ1แกลลอนนะเพราะว่าตอนเปลี่ยนวาล์วน้ำเนี่ยก็ถ่ายน้ำยาออกมาแล้วผมก็ซื้อใหม่ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็น้ำยาหม้อน้ำเนี่ยจริงๆมันใช้ประมาณ แกลลอนกว่าๆนะครับกับประมาณกระป๋องเล็กอีก1กระป๋องอะไรประมาณนี้นะครับ ก็พอดีที่รถมีอยู่ก็เติมอันที่รถมีอยู่ด้วยนะครับแล้วก็เบิกใหม่1กระป๋องนะครับ แล้วก็โอลิงวาล์วน้ำนะครับ16 บาท แล้วก็แหวนน็อตถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ80 บาท นะครับผมนี่ก็คือรายจ่ายที่ต้องเพิ่มเติมนะถ้าใคร จะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์อย่างเดียวที่ศูนย์นะก็จะมีค่าแรง450ค่าน้ำมันเกียร์ 1,355 นะครับรวมแบบ 7% นะครับก็อยู่ประมาณไม่เกิน 2,000 บาท อันนี้ผมเคยทำคลิปแยกไปแล้วนะครับส่วนใครจะเปลี่ยนวาล์วน้ำตามแบบของผมนะครับก็ ซื้อวาล์วน้ำมาเอง นะเพราะที่ศูนย์วาล์วน้ำองศาต่ำเนี่ยไม่มีขายนะครับก็หาซื้อมาเองก็ราคาอยู่ประมาณ 1,000 บาทนะครับแล้วก็มา ซื้อโอลิงวาล์วน้ำนะครับ16 บาทที่ศูนย์แล้วก็เสียค่าเปลี่ยนที่360 บาท นะครับผมถือว่าไม่แพงนะเพราะว่าการเปลี่ยนวาล์วน้ำเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะมันต้องถอด ตัว คอห่านวาล์วน้ำแล้วก็ ถอดท่อนะครับแล้วก็ ถ่ายน้ำยาหม้อน้ำออกก่อนถ้าใครไม่เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำนะครับก็ ต้องใส่ในภาชนะที่มันสะอาดแล้วก็นำกลับมาเทใส่ใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ค่าแรง360 บาทนะถือว่าคุ้มค่านะกับงานที่เรามาทำแต่พอมาโดน2รายการเนี่ยมันโดนค่าแรงไป800กว่าบาท900เนี่ย ก็ประมาณก็คิดว่า มันก็สูงนะครับแต่จริงๆมันก็ เทียบกับงานบริการที่ศูนย์นะครับเราไปถึงเราก็นั่งห้องแอร์ มีแผนกต้อนรับมีเครื่องดื่มมีขนมมีอาหารอะไรมาให้ทานนะครับ ก็ ไม่ต้องไปปวดหัว นะครับแล้วก็มีงานรับประกันหลังงานซ่อมนี่นะครับ1ปี หรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับ นี่นะฮะ ก็ ตอนนี้นะครับ พอดีทำเสร็จมานะครับแล้วฝนมันตกผมก็เลยแวะมาเติมน้ำมันนะครับ เนี่ยเติมน้ำมันเต็มถังแล้วก็ reset trip B ตามฉบับของผมเรียบร้อย ตอนนี้ผมจอดนะครับผมเติมน้ำมันแล้วผมก็มาจอดอยู่ตรง ในปั๊มเนี่ยฮะนั่งกินลูกชิ้นไส้กรอกไปพักนึงแล้ว ก็พยายามจะดูว่าอุณหภูมิมันจะขึ้นไหมมันก็อยู่ประมาณ81 82 83อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปขับกันแล้วกันนะครับว่ามันจะอยู่ประมาณไหน แต่ขับตอนนี้ก็คงไม่เหมือนเมื่อเช้าแล้วเพราะว่าฝนมันตก อากาศมันเย็นนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันนะครับว่า อุณหภูมิ หม้อน้ำเนี่ยจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ นะครับ ก็จากที่ผมขับจากศูนย์โตโยต้ามาปั๊มเนี่ยประมาณสัก 2-3 กิโล นะครับก็อยู่นิ่งๆประมาณ82 83นะครับนิ่งๆไม่ขึ้นไป90แล้ว แล้วก็ตัว อุณหภูมิเนี่ย พอ อุณหภูมิ ของหม้อน้ำลดลงนะครับก็ส่งผลให้นะครับ อุณหภูมิห้องเครื่องแล้วก็อุณหภูมิอากาศที่เข้าสู่เครื่องยนต์เนี่ยลดลงไปด้วยนะเพราะว่า ลมที่เข้ามาในห้องเครื่องเนี่ยมันก็จะผ่านหม้อน้ำก่อนนะครับ เนี่ยนะผมขับออกมาก็ยังนิ่งอยู่82 83นะครับ เดี๋ยวกลับรถก่อนนะครับ นี่นะฮะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าฝนมันตกด้วยนะอุณหภูมินอกรถอยู่27เองนะครับเมื่อเช้าเราขับมาเนี่ยอุณหภูมินอกรถอยู่30 31นะครับ โอเคไปลุยกันนะครับไปดูกัน นี่นะครับ ก็กดเลยแล้วกันนะครับ ไม่มาเลี้ยงคันเร่งเบาๆละกดหน่อยแต่ก็ไม่ได้กดหนักก็กดตามฉบับของผมนะครับ ไม่ขึ้นนะอุณหภูมิหม้อน้ำอยู่ที่82นิ่งๆเลยนะฮะ เนี่ยมี83แวบหนึ่งนะครับนิ่งๆเลย นี่ขนาดเมื่อกี้เราจอดเดินเบาอยู่กับที่นานมากนะผมจอดอยู่ประมาณ 15-20 นาทีได้นะเดินเบาอยู่กับที่นะ ครับแล้วก็มีดับเครื่องลงมาซื้อไส้กรอกนะครับแล้วขึ้นมานั่งต่อแล้วก็นั่งทานไส้กรอกจนหมดนะครับแล้วก็เพิ่งเริ่มถ่ายคลิป นะครับ เนี่ยครับก็ลงมา 81 ก็แสดงว่าการเปลี่ยนวาล์วน้ำเนี่ย ก็ส่งผลช่วยให้อุณหภูมินะครับเครื่องยนต์เนี่ยมันลดลงจริงๆนะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ย ตอนนี้แดดออกนะแต่ฝนตกนะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ย ต่อให้ฝนตกนะอุณหภูมิก็อยู่ประมาณ85นะครับ85 86 87เวลาขับรถ นะครับอันนี้ลงมาเหลือ80 81นะครับนี่นะ เวลาฝนตกแต่ถ้าฝนไม่ตกก็เหมือนที่ผมขับมาเมื่อเช้านะของเดิมอยู่ประมาณ90นะครับ ก็เดี๋ยว ลองใช้ดูก่อนนะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับแต่ดูแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าเราทำเนี่ยมันก็ หลักๆก็มีผลดีนะฮะผลเสียก็คืออย่างเดียวคือเสียเงินนะครับ ก็รวมๆการเปลี่ยนวาล์วน้ำของผมนะครับถ้าเอาเฉพาะเปลี่ยนวาล์วน้ำอย่างเดียวนะก็จะมีค่าวาล์วน้ำ980นะครับ ค่าโอลิง16 บาทตีว่า20ก็เป็นค่าของ 1,100 นะครับแล้วก็จะมีค่าแรง360ก็ 1,360 นะครับ โดยประมาณนะครับ ตีว่า 1,400 แล้วกันรวมแวต 7% ด้วยนะฮะ 1,400 นะครับกับ วาล์วน้ำแท้นะครับแล้วก็เปลี่ยนที่ศูนย์ นะครับ พร้อมโอริงเรียบร้อยนะครับพร้อมค่าแรงเรียบร้อย สำหรับผมถือว่าโอเคมากราคานี้ ยินดีจ่ายครับราคานี้ งานบริการเนียบๆนะครับแล้วก็ เขาไล่ระบบน้ำยาหล่อเย็นอะไรให้เนียบๆเลยนะก็คือ เขาเดินเบาทิ้งไว้เนี่ยคือผมมาถึงตั้งแต่ 10 โมงนะครับ 10 โมงนิดๆเนี่ยตอนนี้จะบ่าย 3นะผมเพิ่งเสร็จ ทั้งๆที่ศูนย์เนี่ยก็ไม่ได้มีคิวอะไรเยอะแยะมากมายเข้าไปก็ได้ทำเลย นะครับ แต่เขาใช้เวลาในการทำนานก็มีเว้นพักเที่ยง1 ชั่วโมงนะครับ ก็เดินเบาทิ้งไว้ไล่อากาศไล่อะไรของระบบหม้อน้ำทิ้งไว้เรียบร้อย นะครับเพื่อที่จะเราเอามาใช้แล้วมันจะได้ไม่ต้องมีปัญหานะครับเราจะได้ไม่ต้องหมั่นตรวจเช็คอะไรมากมายนะครับ โอเคนะครับก็ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอ รีวิวการเปลี่ยนวาล์วน้ำ Toyota Camry ACV30 เครื่อง 2.4 ลิตร นะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับใคร มี ปัญหาตรงไหนอยากสอบถามพิมพ์ไว้ได้นะผมมาตอบให้ เกือบจะทุกคอมเมนต์ที่ผมเห็นนะผมจะตอบหมดนะ ไล่ตอบนะอาจจะมีช้าบ้างเร็วบ้างก็ไม่ว่ากันนะครับ โอเคนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้นะกลับมาอยู่ในรถ Toyota Camry นะครับ ACV30 นะครับ ก็วันนี้จะพารถนะครับไปปรุงแต่ง เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ก็จากที่ผมใช้งานมา1ปีนะก็ได้รู้นะครับว่า ตัว Camry เนี่ย อุณหภูมิของเครื่องยนต์นะค่อนข้างสูงนะครับ ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องเขาค่อนข้างที่จะแน่นนะครับการระบายความร้อนจะไม่ค่อยดี ไม่เหมือนรถเล็กนะครับที่ห้องเครื่องจะโล่งๆนะครับ อันนี้ห้องเครื่องเขาจะแบบหนาแน่นนะครับเต็มไปหมดเลยนะฮะทุกอย่าง ตอนนี้ผมก็กำลังขับรถออกจากบ้านนะที่เขากำลังมีการทำถนนกันนะครับแล้วก็มี ทางขึ้นเขาลงเขานะครับ ก็ นี่นะครับให้ดูนะอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับอยู่ที่89องศานะครับ89องศา นะครับ ก็จะผมเท่าที่ผมสังเกตมาตั้งแต่ซื้อรถมาแรกๆเลยนะครับ Camry เนี่ยพอสตาร์ทเครื่องนะครับ ตัวเข็มวัดอุณหภูมิหม้อน้ำเนี่ยจะขึ้นไวมากนะครับ แล้วก็ความร้อนจะขึ้นสูงเร็วมากนะฮะแต่มันคือปกตินะฮะไม่ต้องกังวลอะไรสำหรับคนที่ใช้ Camry อยู่ นะครับมันคือเรื่องปกตินะครับ มันคือเรื่องปกตินะครับอุณหภูมิเขาอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วนะฮะ ก็ถ้าขับในกรุงเทพรถติดๆเนี่ยก็จะมี90กว่าเลย นะครับอันนี้ขนาด ขับช้าๆนะฮะแต่อากาศข้างนอกนะคือแค่30องศานะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำเนี่ย ขึ้นไป88 89เลยนะครับ สิ่งที่ผมจะทำการปรับแต่งวันนี้ก็คือ เจ้านี่นะครับนี่นะครับวาล์วน้ำใหม่นะฮะซื้อมานะครับก็ สำหรับใครที่กำลังมองหานะครับวาล์วน้ำตัวนี้นะครับเป็นของแท้โตโยต้านะแต่เป็นตัว สั่งนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ <coughs> แล้วก็เป็น วาล์วน้ำของตัว Vios Turbo นะครับ Vios Turbo ข้อดีของวาล์วน้ำของ Vios Turbo ก็คือว่า วาล์วน้ำมันจะเปิดที่อุณหภูมิ 76 องศานะครับนี่นะ76 องศาหรือว่า 76.5 นะถ้าเอาเป๊ะๆนะครับ ซึ่งของเดิมของรถหลายๆรุ่นในประเทศไทยเนี่ยจะเปิดอยู่ที่ 82 นะครับ ก็จะเปิดช้าไปนิดนึงสำหรับ ใครที่ใช้งานรถติดๆนะครับก็ทำให้เครื่องเนี่ยค่อนข้างร้อนนะครับ ก็ใครที่กำลัง สนใจเรื่องนี้นะครับก็ ดูคลิปนี้ให้จบนะเพราะว่า สถานที่ที่ผมจะเอาไปให้เปลี่ยนเนี่ย ไม่ใช่อู่นะครับ ผมเอาวาล์วน้ำไปให้ที่ศูนย์เปลี่ยน นะครับศูนย์โตโยต้าเลย นะครับเพราะว่า ผมต้องไปเบิกโอริงวาล์วน้ำนะครับ ซึ่งจะซื้อข้างนอกก็ ไม่ค่อยชัวร์กับ คุณภาพสินค้านะครับ ก็เลยไปซื้อที่ศูนย์ ตอนแรกวาล์วน้ำก็ตั้งใจว่าจะยอมเบิกศูนย์นะครับ เพราะว่าถ้าเอาเข้าไป เขาคงไม่เปลี่ยนให้นะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ แต่พอไปถามนะเขาบอกว่า วาล์วน้ำที่ศูนย์นะไม่มีนะครับ ผมก็เลยโอเคงั้นผมสั่งมาเองแล้วกันนะครับ ก็ผมก็ให้พรรคพวกที่เป็นช่างนะครับ ไปเสาะหามาให้ นะครับ ก็อยู่ราคาก็ไม่ได้ต่างจากศูนย์เท่าไหร่นะ ราคาก็ไม่ได้ถูก นะครับ วาล์วน้ำมันหนึ่งก็เกือบเกือบพันนะ980 หรือ990 บาท นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเบิกที่ศูนย์ก็อยู่ประมาณ 1,000 นิดๆแต่พอดีเขาไม่มีนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า เขาไม่ได้สต็อกของหรือว่ายังอะไรประมาณนั้นนะ ผมก็ไม่ได้ถามรายละเอียดแต่เขาบอกเขาแจ้งมาว่าที่ศูนย์ไม่มี ผมก็โอเค แต่โอลิงที่ศูนย์มีของนะครับ ผมก็โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมหาวาล์วน้ำมาเอง แล้วก็มาเบิกโอลิงที่ศูนย์แล้วก็ให้ช่างที่ศูนย์เปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็อาจจะลวดถ่ายน้ำยาหม้อน้ำไปด้วยเลยนะครับ ก็เป็นการใช้งาน ที่ คุ้มค่านะครับ คุ้มค่านะครับสำหรับวาล์วน้ำติดรถนะครับ คันนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ 82 องศาเนี่ยรถคันนี้ก็อายุประมาณ16-17 ปี นะครับ รถคันนี้ปี 2005 นะนี้ปี 2022 ก็ประมาณ 17 ปีนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็เปลี่ยนสักครั้งหนึ่ง นะครับ แต่เลขไมล์มันยังน้อยนะครับรถคันนี้เลขไมล์แค่แสนกว่ากิโลเมตรนะครับ นี่นะครับ ผมขับไต่ระดับภูเขามานิดเดียวนะ คือมันก็ไม่ได้ชันมากครับ มันเป็นทางแบบไต่ๆขึ้นมา ขึ้นไป 90 องศานะครับ ก็ทำให้รู้ว่านะครับ อุณหภูมิเครื่องยนต์ของ Camry เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ สูงจริงๆนะครับ ผมเคย ขับเนี่ย ผมขับอยู่ทางแบบแถวบ้านผมเนี่ยนี่คือหลังฝนตกด้วยนะ เมื่อเช้าฝนตกมา อากาศตอนนี้ 29 นะฮะ ผมขับแบบเนี้ยครับ แล้วก็ขับไปถึงบ้านก็เปิดฝากระโปรงดู จอดแล้วเปิดฝากระโปรงเลย มันร้อนมากครับทุกคน นะครับ ผมก็เลยสังเกตว่าตัวพลาสติกต่างๆ ตัวปลั๊กไฟต่างๆของ Camry เนี่ย จะแตกไวนะครับ แตกง่ายนะครับ บางชิ้นบางส่วนเนี่ยเราไปแตะนิดเดียวแตกเลย นะครับ แต่ที่ผมสังเกตในโซโลน่าเนี่ย ซึ่งโซโลน่ารถผมเนี่ยมันอุณหภูมิในห้องเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างต่ำนะครับ เพราะว่าเป็น หม้อน้ำอลูมิเนียมด้วย แล้วก็รู้สึกว่าวาล์วน้ำเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นองศาต่ำหรือเปล่านะครับจำไม่ได้นะทำมาหลายปีแล้ว นะครับ แต่ตัวเกจวัดของโซโลน่าเนี่ย อุณหภูมิเครื่องยนต์หรือว่าอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นอยู่แค่ 78 79 เองนะครับ ก็ถือว่าเย็นนะครับ เย็น ในห้องเครื่องของโซน่าก็จะโล่งนะครับ แต่คันนี้คือแน่นทุกอย่างแน่นไปซะหมดนะครับ เปิดมานี่แบบโอ้โหไอร้อนขึ้นมาปะทะหน้าเลยนะ ก็ผมก็คงคิดว่ามันก็คงจะร้อนมากครับ ก็เลยได้จัดการสั่งมาเปลี่ยน นะครับ ก็ในส่วนของขั้นตอนการเปลี่ยนคงไม่ได้ทำรีวิวนะครับ เพราะว่าที่ศูนย์เขาคงไม่ให้เข้าไปถ่ายถึงขนาดนั้นนะครับ ก็เอาเป็นว่าให้ช่างเปลี่ยนแล้วจ่ายค่าแรงเอาละกันนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วอุณหภูมิเป็นยังไงนะครับ เพราะเดี๋ยวผมก็ต้องกลับทางเดิมเนี่ยนะครับ ทางที่ผมกำลังลงเขาเนี่ย เดี๋ยวขากลับมันก็จะไต่ขึ้นเหมือนตอนที่เรามาเมื่อกี้นะครับ ก็มาดูอุณหภูมิกันนะครับ ว่าจะอยู่ประมาณไหนนะครับ ทดสอบ ที่ถ่ายตอนนี้เพราะว่าถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนที่จะเปลี่ยนนะว่าอุณหภูมิมันอยู่ประมาณเนี้ย 80 ปลายๆจนถึง 90 เนี่ย รถไม่ติดนะครับ ต่างจังหวัด ก็ เคยขับอยู่ในกรุงเทพนะรถติดๆก็ขึ้นไป 92 93 94 95 ก็เคยนะครับ 95 ก็เคยคือช่วงเที่ยงที่รถมันติดหนักๆแล้วเราเร่งแอร์นะครับ มันก็จะร้อนมากนะครับ แต่พออยู่ต่างจังหวัดเนี่ย อากาศข้างนอกมันไม่ได้ร้อนเลยนะครับ แล้วแอร์เราก็ทำงานน้อยมาก นะครับ ตัดต่อไวมากนะ คอมแอร์เนี่ยรู้สึกเลยว่าทำงาน ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองครับ พอมันเย็นได้ที่มันก็ตัดนะครับ เพราะผมตั้งอุณหภูมิมา 24 องศา นะครับ เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันไปคร่าวๆ นี่ขนาดขับลงเขานะยัง 89 องศา นะครับ 90 นะ นี่คือผมปล่อยลงเขาแล้วก็มีเร่งบ้างนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง นะครับ นี่นะ ก็เป็นที่ประจักษ์กันนะว่าอุณหภูมิเครื่องยนต์ของ Camry นะค่อนข้างร้อน นะครับ ถ้าใครใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ อยากเปลี่ยนก็ เอา part number นะไปหาซื้อตามร้านอะไหล่ก็น่าจะมีนะครับ หรือว่าตามออนไลน์ก็ระวังนะครับ ดูที่เป็นของแท้นะครับ นี่นะครับ part ตัวนี้นะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวไป ชมหลังจากเปลี่ยนวาล์วน้ำเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ก็เนี่ยลงเขา 90 องศานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนแล้วอุณหภูมิจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ นะครับผม